สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Focus Abroad ตะลุยอเมริกา เรายังอยู่กันที่อเมริกานะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่
วันนี้เราก็ยังอยู่ในรัฐโอไฮโอด้วย
อืม
เราอยู่ที่ Case Western Reserve University ค่ะ ซึ่ง มหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยของเอกชนซึ่งตั้งอยู่ในเมืองคลิฟแลนด์ในรัฐโอไฮโอค่ะ
อืม
ก็เป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ แล้วก็มีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดัง โดยเฉพาะ School of Law ซึ่งเด็กไทยเนี่ยอาจจะนิยมมาเรียนกันที่นี่ เพราะว่าน้องที่จบปริญญาตรีที่นู่นแล้ว สามารถมาเรียนเป็นหลักสูตร Master of Law หรือ LLM ที่นี่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชม School of Law ของเคสกันค่ะ
ใช่นะครับ แล้ววันนี้ก็มี น้องๆอีก 3 ท่านนะครับ ที่จะพาเราเดินทัวร์รอบๆมหาวิทยาลัย
ใช่ ก็เป็นนักกฎหมายจากเมืองไทยมาเรียนต่อที่นี่
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นอะไรต่อไปไม่รู้ผู้พิพากษาหรือทนาย หรืออาจจะเป็น
ก็ว่ากันไป
อะไรที่ เนาะเดี๋ยวให้เขาพาเที่ยวค่ะ
อ่ะ ไปกันเลยครับพี่
ค่ะ
You can't go anywhere, so go on, go on, live.
นี่ครับพี่เด็กๆที่นัดเอาไว้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ขอเกินเวลาอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวขอสอบถามนิดนึง ชื่ออะไรกันบ้าง แล้วเรียนอะไรกันบ้างครับ
โอเคครับ
อ่า
ชื่อวิรุณสุนิธามาศนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่านนท์
อืม
ค่ะ
ก็เรียน law มาจาก จบ law มาจากอัสสัมชัญ University นะครับ
ค่ะ ปริญญาตรี
อืม
ปริญญาตรีครับ แล้วก็มาเรียนที่เคส
อ่า ค่ะ
จบ LLM ที่เคส
ค่ะ
อืม
ทางด้าน General
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนต่อที่ Fordham ในนิวยอร์กครับผม
อ่าอีกใบหนึ่ง
จบ อีกใบหนึ่งจบ
แล้วตอนนี้ทำไมกลับมาอยู่เนี่ย
ได้ internship ที่นี่ครับ ใน downtown
อ่า อ่าฮะ internship คือฝึกงาน
ฝึกงานครับผม
ถูกไหม อ่
อืม
ผมได้ฝึกงานกับ
า
ศาลอุทธรณ์ของรัฐโอไฮโอ
โอ
อ๋อ
ใน
้
อ่าฮะ
downtown ครับผม
หมายถึงโรงเรียนช่วยหา
โรงเรียนช่วยหาด้วยครับ
ด้วยอ๋อโอเคอ่ะ
ต่อไปครับเรียนอะไร
ชื่ออรรถสิทธิ์อิงควรานุวัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อออสครับ
ค่ะ ค่ะ
จบปริญญาตรีมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
ค่ะ
แล้วก็จบปริญญาโทมาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเรียน
คือ LLM ถูกไหมจบแล้วใบหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็มาเรียน LLM ที่เคสเนี่ยครับเรียนเกี่ยวกับ General ทั่วไปครับผม
อ่า อ่าโอเคอ่ะคนนี้บ้าง
ค่ะชื่อปอปริชยาศรีสมัยนะคะ
ค่ะ
จบปริญญาตรีมาจากธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็ปริญญาโทมาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ค่ะ จบโทแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาเรียนปริญญาโทที่สองที่นี่นะคะใบที่สองที่นี่เรียนสาขา General เหมือนกันค่ะ
อ่า อ่า อ่าโอเค
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นคนที่เรียน Master of Law
ค่ะ
ทั้งหมดถูกไหมเคยเรียนกับเรียนอยู่ ที่นี่มันเข้ายากเหมือนกันนะพี่ได้ยินมาเคสก็ติด top 50
ใช่
แล้วก็ LLM คือเรียกว่าถ้าจากที่ผ่านมาเห็นมีลูกผู้พิพากษามีอะไรอยู่เยอะเหมือนกันมันเข้ายากเหมือนกันเรียนยากไหมวิธีการเรียนของเขาเนี่ย คือโรงเรียนที่ดังเนี่ยวิธีการเรียนเขาจะแบบหืมมันเรียนยากขนาดไหนอะ
เอา
ก็ เดี๋ยว มีตอนนี้มีคลาสกำลังเรียนอยู่ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันก็ได้ครับ
อ่า รูปแบบการเรียนใช่ไหมเออไปแอบดูหน่อยนึงเนาะงั้นพาไปเออ
ถูกต้องครับ ครับไปดูกันนู้นเลยครับ
นำไปเลยครับ
ให้เจ้าถิ่นพาไปก่อน
นำไปเลยนำไปเลย
ค่ะ อ่ะพี่เป็นผู้ตาม
ห้องนี้ตอนนี้กำลังมีการสอน contract กันอยู่นะครับเดี๋ยวก็เราก็เข้าไปดูกันก็ได้ครับผม
อ่า อ่าโอเค
ต้องเงียบๆใช่ไหมครับ
ห้ามพูด
เงียบนิดนึง
อืม
Got your cards and they've got their guns.
ห้องเรียนเขาเรียนอะไรกันอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังเรียนวิชา contract นะคะก็คือสัญญาค่ะแล้วก็อาจารย์เนี่ยที่เรียนการเรียนที่นี่จะแตกต่างจากการเรียนเมืองไทยนิดหน่อยก็คือว่าอาจารย์เขาจะใช้วิธีการ
contract สัญญาอ่าฮะ
call on ก็คือเรียกให้นักศึกษาเนี่ยมีส่วนร่วมในห้องเรียนให้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างอาจารย์ก็จะตั้งประเด็นแล้วก็จะเรียก ให้นักศึกษาช่วย
หมายถึงเรียกชื่อเลยสุ่มเอาเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสุ่มเอา
ไม่ได้เรียกจากคนยกมือเหรอเรียกเอาตาม
ไม่ครับ
ด้วยค่ะ
โอ้
โดยปกติก็สามารถยกมือตอบเองได้แต่บางทีถ้าเกิดอาจารย์เขาก็จะมีสุ่มเรียก
อ่า
call on
อ่า
ให้ใครตอบคนนั้นก็ต้องตอบเขาจะตั้งประเด็นให้เราก็ต้องตอบครับผม มาก
อย่างเคสที่เขายกมาให้คุยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะอ้างอิงจากเคสจริงๆไหม
เคสจริงครับ
หรือ คือไม่ได้ว่าเน้นทฤษฎีอย่างเดียวเนาะเขาก็จะดูในเรื่องของ ของจริงทางปฏิบัติ
ส่วนใหญ่
จะเน้นให้แสดงความเห็นคุณอาจจะแสดงความเห็นที่แตกต่างจากคำตัดสินของคำพิพากษาของศาลก็ได้เพียงแต่
ด้วย อ่า อ่าต้องมีเหตุผล
โดยเฉพาะนี่คือจุดที่แตกต่างมากคือว่าเวลาเราตอบข้อสอบเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องตอบในแนวทางเดียวกันหมดเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ไปตามความเห็นที่เขาเห็นแย้งกันได้
ค่ะ อืมอืม อ่าฮะ อ่า
เขาเปิดโอกาสค่อนข้างจะเปิดโอกาสทางความคิดให้เราได้แสดงความคิดเห็นของเราได้เต็มที่
อ่า อืม แต่ถ้ารูปแบบการเรียนแบบนี้พูดตามตรงโหภาษาอังกฤษมันต้
ต้องดี
องดีมากเหมือนกันเนาะมันไม่ใช่ อ่ะพูดตามตรงมันไม่ใช่วิชาท่องอ่ะ
ค่ะ
มันวิชาท่องเนี่ยมันก็ท่องไง
เฉพาะทางเหมือนกันนะ
เอออันนี้เรื่องศัพท์ของทางกฎหมายแล้วแล้วยังมี สิ่งที่มันต้องแสดงออกมาที่ไม่ได้จากการท่องมันเป็นเรื่องของความคิดมันก็ต้อง express ออกมาแบบต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะเหมือนกันเนาะ
ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแล้วก็คือแต่ที่นี่คือ้การเรียนที่นี่จะค่อนข้างจะให้เด็กรู้สึกผ่อนคลายนะคะจะไม่มีความกดดันในห้องเรียน
โอ ค่ะ
คือเป็นธรรมดาที่เราจะต้องเตรียมตัวมาก่อนที่จะเข้าห้องเรียนนะคะในการที่จะแบบอ่านหรือว่ารู้ว่าอาจารย์จะสอนในเรื่องหัวข้ออะไรแล้วก็ต้องอ่านเตรียมตัวมาบ้างแต่ว่าในห้องเรียนถ้าคุณตอบได้ก็ถือว่าดีแต่ถ้าตอบได้ก็จะไม่มีแรงกดดันอะไรอาจารย์ก็จะสบายๆค่ะ
ค่ะ อืม อืม แล้วชั้นเรียนโดยทั่วไปใหญ่ขนาดนี้ไหมฮะ หรือว่านี่เป็นชั้นเรียนใหญ่แล้ว
ส่วนใหญ่จะแล้วแต่คลาสครับเพราะว่า
แล้วแต่วิชาใช่ไหม
แล้วแต่วิชาครับ
อ่า
คือ นี่จะเป็นวิชาเบื้องต้นซึ่งทุกคนต้องเรียนแต่อาจจะมีบางวิชาซึ่งเป็นสัมมนาถ้าเป็นสัมมนานั้นคลาสจะเล็ก
อ่า อ่าเล็กขนาดไหนอะ 10 คน
เล็ก ประมาณไม่เกิน20ครับ
อ่าโอเคคืออาจารย์เขาก็เรียกว่า เรียกตอบได้ง่ายขึ้นอีกสิ
คือถ้าเป็นคลาสสัมมนาส่วนใหญ่
จี้เลยครับตัวต่อตัว
นักศึกษาทุกคนจะต้องแสดงความเห็น
อ่า
แต่อย่างคลาสอย่างนี้เป็นการศึกษาตัวกฎหมายของที่นี่มากกว่าฉะนั้น
เป็นการอธิบายอาจารย์อธิบายให้ฟังตรงนี้ตรงนี้จริงๆต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะเหมือนกัน
ต้องครับ
เรียนภาษาอังกฤษที่ไหนกันนะ
เรียนภาษาอังกฤษที่ ELS ครับผม
เรียนที่ ELS ก่อนแล้วก็จบเลเวลของเขา
ครับ ใช่ครับแล้วก็ถึงมาเรียน
แล้วก็ต้องเรียนไอตัวอะไรอะ language and law ต้องเรียนด้วยถูกไหม
เอ่อ ต้องมาเรียน Language and Law Summer Law ครับผม
อ่าคือปูพื้นฐานทาง
ครับผม ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษทางกฎหมายด้วยถูกไหมคะอืม
ใช่ครับผม
แล้วถ้าหากเราอยากค้นคว้าเพิ่มเติมมีห้องสมุดไหมฮะ
มีครับ
อ่ะเดี๋ยวพาเราไปดู
เป็นห้องสมุดของคณะนี้โดยเฉพาะถูกไหม
ข้อสรุปของ Law School เลยครับ
อ๋องั้นพาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อค่ะเชิญอ่ะให้เจ้าถิ่นนำ
อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม เจ้าถิ่นนำเลยครับ
แต่นี่เป็นห้องสมุด
อ่ะห้องสมุดของคณะนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวพาเข้าไปเดิน ต้องเงียบๆใช่ไหม
ใช่ครับต้องเงียบครับ
ใช่ครับ
Got your cards and they've got their guns. They're overworked and you've never ever won a thing in your life. I've got my dreams and I've got my sleep. And I've been promised a pill that's gonna keep these visions of an empire at peace.
ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ห้องของห้องสมุดนะ
มุมหนึ่งมุมที่สวยงาม
ดูดีมากครับ
ไม่เหมือนห้องสมุดเลยอะ
อืม
เหมือนโรงแรม5 ดาว6 ดาวอะไรเงี้ย
ถามนิดนึงใช้ยังไงครับเวลาใช้ต้องมีบัตรมีอะไรไหมฮะตรงนี้
ไม่ต้องมีครับเพราะว่า Law School ที่นี่จะมี ID card ของนักศึกษาซึ่งเขาจะเช็คตั้งแต่ตอนเข้าประตูมาแล้ว
อืม
หมายถึง ID card เป็นของเด็ก Law School โดยเฉพาะไม่ใช่เด็กมหาวิทยาลัยโดยรวมอย่างเงี้ยเหรอ หรือเหมือนกันทั้งมหาลัย
เป็นโดยรวมค่ะ
โดยรวม
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อืมรูปข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมาใช้ได้เลยทีเดียว
ก็สรุปว่าเขาไม่กันตรงนี้ไงเขาตรวจตรงตั้งแต่เข้าตึกถูกไหม
อืม อืม
อ่าโอเค แล้วเวลาการใช้เป็นยังไงฮะ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ ถ้าโดยระหว่างภาคเรียนนี่ก็จะปิดประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนมั้งครับ
อืม
แต่ว่าถ้าช่วงใกล้สอบก็จะเปิดให้นักศึกษามานั่งอ่านหนังสือกันได้ทั้งคืนครับ
อืมอืม
งั้นจริงๆรูปกับ ตามรูปแบบการเรียนนักกฎหมายเนี่ยคงจะต้องเป็นคนที่ใช้ห้องสมุดเยอะกว่า
อืม
คนอื่นหมายถึงว่าถ้าเราเรียนอะไรที่มันเป็นวิชาท่องจำเนี่ย บางทีมันก็ดูจากอินเทอร์เน็ตมันก็ได้นะมันไม่ต้องวิ่งเข้ามาห้องสมุดก็ได้อะแต่ถ้าอันนี้เรายังต้องอ้างอิงจากกระดาษหนังสือพวกนี้ไม่มีใครมีอยู่แล้วอะมันต้องมาเอาที่ไหนที่หนึ่งซึ่งต้องเป็นห้องสมุดถูกไหม
อืม
งั้นจริงๆเราก็ยังต้องใช้ทั้งสองอย่าง
ก็ต้องใช้ควบคู่กันไป
อืมอือฮึค่ะ
ก็ถือว่าต้องใช้สมาธิในการเรียนค่อนข้างเยอะ
ใช่
เนาะเดี๋ยว คุยตรงนี้ลำบากมากเดี๋ยวช่วยให้ไปห้องอื่นดีกว่า
อ๋อเริ่มโดนเหลละ อ๋อพาไปดูที่อื่นเนาะเผื่อมีที่ไหนที่คุยได้นานกว่านี้หน่อยนี่มันห้องสมุด
เนาะ
ก็มีตรง Student Lounge ซึ่งเป็นที่นักศึกษาเขาก็
อ๋อ
มีร้านอาหารขาย นักศึกษาสามารถนั่งคุยกันได้
อืม
เหมือนห้องรวมใหญ่ๆนั่งเล่น ก็จะเป็นเด็ก law school อย่างเดียว
ครับผม
ใช่ค่ะ
เพราะมันอยู่ในตึกอันนี้ถูกไหมไปงั้นไปลอง
ครับผม
ไปเลยพี่ไป
หาที่ใหม่
Our ELS Language Center is located on the best host institution of all of our centers, Case Western Reserve University. We have a very good relationship with them, and many of our students, around 50 or 60 students a year, transfer to Cleveland State University. Also, it's a beautiful area. When people come to our campus, they're surprised at how green it is. Many people say it looks like a park. And we are located in the cultural heart of Cleveland, near almost all of the museums, the Cleveland Museum of Art, the Museum of Natural History, the Cleveland Botanical Garden. We even have an auto aviation museum. Also, the home of the Cleveland Orchestra, which is one of the best orchestras in the world, is located right here on the campus.
Okay, and then what kind of activity you can, as an ELS, what kind of activity you can organize for the student who come and study here?
Well, we have a lot of professional sports teams in Cleveland. So our students like to go see the Cleveland Cavaliers play basketball and the Cleveland Indians play baseball. We even have trips to see the Lake Erie Monsters play ice hockey, which is very popular with our students. But we also take our students further away. We run day trips to Niagara Falls, which is one of the most spectacular sights in the world. And also we run a day trip to Cedar Point Amusement Park, which is one of the best amusement parks in the world with lots of roller coasters. And it's right on Lake Erie. So when you're at the top of the roller coaster, you're looking over Lake Erie. It's beautiful.